บริษัท คิวบ์เรียล พร๊อพเพอร์ตี้ จำกัด ผู้พัฒนาคอนโดเมือง Low Rise ราคาประหยัด ภายใต้แบรนด์ The Cube ได้พัฒนามาแล้วกว่า 5 โครงการ โดยล่าสุดได้เปิดตัวโครงการใหม่ The Cube Station รามอินทรา 109 ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 999,000 บาทเท่านั้น โครงการจะเปิดขายเฉพาะเฟสที่ 1 อาคาร B 230 ยูนิต เป็นห้องแบบ Fully Furnished ของ Modern Form ทั้งหมด The Cube Condo ถือเป็นแบรนด์คอนโด 8 ชั้น ระดับราคา 1-2 ล้านบาท เน้นทำเลติดถนนใหญ่ ใกล้แนวรถไฟฟ้า จุดขึ้นลงทางด่วน และศูนย์กลางความเจริญทุกด้าน ทั้งห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์สโตร์ โรงเรียน โรงพยาบาล โครงการชูจุดขายที่ขยายความสุข กลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ที่ต้องการบ้านหลังแรก ทำเลดีในราคาประหยัด คอนโด The Cube จะออกแบบในสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัย ภายใต้แนวคิด City Living เน้นการเดินทางที่เชื่อมต่อเมืองรอบด้าน สะท้อนไลฟ์สไตล์ และจัดเต็มเรื่องคุณภาพและมาตรฐานการอยู่อาศัย สำหรับโครงการใหม่ล่าสุด The Cube Station รามอินทรา 109 นี้ พัฒนาบนที่ดิน 3 ไร่กว่า มี 2 อาคาร คือ A และ B โดยวางอาคารเรียงต่อกัน อาคาร A อยู่ด้านหน้า ส่วนอาคาร B จะอยู่ด้านหลัง ในส่วนของอาคาร B จะมีส่วนของ Facility อยู่ในอาคารด้วย โครงการเน้นออกแบบห้องพักเป็นห้องหน้ากว้าง มีครัวแยกส่วน โดยมีห้องให้เลือก Type เดียว คือแบบ 1 ห้องนอน ขนาด 24 26.5 28 29 32 34 และ 38.5 ตารางเมตร ในส่วน Facility โครงการจัดเตรียมไว้อย่างครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ระบบน้ำเกลือ ฟิตเนส ซาวน่าแยกชายหญิง และห้องสมุด ส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัย โครงการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง CCTV ดูแลความเรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกอาคารตลอด 24 ชั่วโมง ควบคุมการเข้าออกด้วย Key Card Access ใช้ระบบลิฟต์แบบล็อกชั้น สำหรับห้องขนาด 26.5 ตารางเมตรนี้ จะถูกออกแบบให้เป็นห้องหน้ากว้าง แบ่งพื้นที่ใช้งานออกเป็น 3 ส่วนชัดเจน คือส่วนรับแขก นั่งเล่น ต่อเนื่องไปส่วนของห้องนอน ที่มีประตูเลื่อนกระจกบานใหญ่กั้นเป็นสัดส่วน และส่วนสุดท้ายคือส่วนของพื้นที่ครัวใหญ่ ที่มีส่วนของรับประทานอาหารอยู่ในส่วนนี้เลย ส่วนนี้นอกจากจะกว้างขวางแล้ว ยังติดกับพื้นที่ระเบียงภายนอก ที่ใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ ส่วนอีกด้านจะเปิดสู่ห้องน้ำ ซึ่งจะทำให้พื้นที่รับแขกและพักผ่อนมีความเป็นส่วนตัวขึ้น เพราะจะไม่เห็นประตูห้องน้ำ สำหรับท่านที่กำลังมองหาคอนโดพักอาศัยในย่านรามอินทรา เน้นใกล้สถานีรถไฟฟ้าแบบระยะเดิน โครงการอยู่ในทำเลท่ามกลางความเจริญรอบด้านของย่านรามอินทรา พระยาสุเรน สะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน ขายในราคาเพียง 1 ล้านนิดๆ เหมาะทั้งอยู่อาศัยเองและซื้อลงทุนปล่อยเช่า ห้ามพลาดโครงการนี้เด็ดขาด สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center โทร 1246 หรือ www.thecube-condo.com